ประวัติและปฏิปทาของหลวงปู่สูนย์จันทวันโน วัดป่าอิสระธรรม ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร พระครูธรรมคุณาธร หรือหลวงปู่สูนย์จันทวันโน มีนามเดิมว่าสูนย์ไตรธรรม เกิดเมื่อวันที่ 20 เมษายน ปีพุทธศักราช 2479 ตรงกับวันอังคาร ณ บ้านวาใหญ่ หมู่ที่ 2 ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร โยมบิดานั้นชื่อนายโท โยมมารดานั้นชื่อวันดีไตรธรรม ครอบครัวประกอบอาชีพทำไร่ทำนา ท่านมีพี่น้องร่วมกันทั้งหมด 5 คน ท่านเป็นบุตรคนที่ 4 ด้านการศึกษานั้นในปีพุทธศักราช 2492 สอบไล่ได้ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เมื่อเรียนจบภาคบังคับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ท่านก็ออกมาช่วยบิดามารดาทำไร่นา ตามวิถีชีวิตของคนชนบทโดยทั่วไป การบรรพชาและอุปสมบท ครั้นเมื่ออายุได้ 21 ปี ท่านได้เข้าพิธีบรรพชาและอุปสมบท เมื่อวันที่ 15 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2501 ณ วัดอิสระธรรม ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร โดยมีพระอุปัชฌาย์ศรีรา อิสโร วัดอิสระธรรม เป็นพระอุปัชฌาย์ พระทองศรี โชติธรรมโม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระวินิต ธรรมวาที เป็นพระอนุสาวนาจารย์ การศึกษาทางเพศบรรพชิต เมื่อปีพุทธศักราช 2502 สอบนักธรรมชั้นตรีได้ในสำนักวัดอุดมรัตนาราม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ปีพุทธศักราช 2503 สอบนักธรรมชั้นโทได้ในสำนักวัดอุดมรัตนาราม ปีพุทธศักราช 2508 สอบนักธรรมเอกได้ในสำนักวัดอุดมรัตนาราม หลังจากนั้นได้ศึกษาพระธรรมวินัยกับครูบาอาจารย์ และปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดตลอดมาเป็นเวลาถึง 4 พรรษา พรรษาที่ 4 นั้นหลวงปู่สูนย์จันทวันโน จึงได้ปลีกวิเวกและธุดงค์ทางภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคใต้ และภาคตะวันออก ที่เกาะสีชัง จังหวัดชลบุรี พระสายกรรมฐานที่เคยได้ศึกษาธรรม อาทิ หลวงปู่ศรีลา อัสโล หลวงปู่ตื้อ อาจรธรรมโม หลวงปู่อุ่น อุตตโม หลวงพ่อสมชาย ทิตวิริโย หลวงปู่มหาเจิม ปัญญาพโร หลวงปู่ผาน ปัญญาปทีโป หลวงปู่กงมา จิรปุญโญ หลวงปู่สิม พุทธาจาโร และอีกหลายๆรูป ในปีพุทธศักราช 2504 ย้ายไปจำพรรษาณวัดป่าสวนมะม่วง อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท เป็นเวลา1 ปี ในปีพุทธศักราช 2505 ย้ายไปจำพรรษาณวัดถ้ำจลุย อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย เป็นเวลา1 ปี ปีพุทธศักราช 2506 ย้ายไปจำพรรษาณ วัดเขาน้อยสามพราน ตำบลสองพี่น้อง อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ปีพุทธศักราช 2507 ย้ายไปจำพรรษา ณ สำนักสงฆ์อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ปีพุทธศักราช 2508 ย้ายไปจำพรรษา ณ วัดอิสระธรรม ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร เป็นเวลา 20 ปี และปีพุทธศักราช 2528 ย้ายไปจำพรรษาณ วัดเขาเข้ ตำบลควนกาหลง อำเภอเมือง จังหวัดสตูล เป็นเวลา1 ปี ปีพุทธศักราช 2529 ย้ายไปจำพรรษา ณ วัดคลองช่องลม ตำบลอ่าวลึกใต้ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ เป็นเวลา1 ปี ปีพุทธศักราช 2530 ย้ายไปจำพรรษา ณ วัดป่าอิสระธรรม ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร จนถึงปัจจุบัน ด้านสมณศักดิ์และการปกครองสงฆ์ในปีพุทธศักราช 2505 เป็นพระครูปริยัติธรรม ณ วัดอิสระธรรม ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ปีพุทธศักราช 2507 เป็นพระครูธรรมทูตสายที่ 5 ปี 2508 เป็นกรรมการสร้างอุโบสถ วัดอิสระธรรม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ปี 2525 เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าอิสระธรรม เป็นเจ้าคณะตำบลอากาศอำนวย อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ปี 2530 ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูธรรมคุณาธร ปี 2533 ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระอุปัชฌาย์ ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่สนใจคลิกกันเข้ามารับชม <laughs> มือเหี่ยวนะ รับชมการแอบส่องวัตถุมงคลในครั้งนี้นะครับคลิป ตอนหัวม้วนนะหัวคลิปอ่ะ ก็เคยนำมาเสนอแล้วนะ แต่ว่าบางช่วงบางตอนมันผิดพลาดก็เลยตัดทิ้งนะก็เลยนำมาประกอบ กับคลิปแอบส่องในครั้งนี้แล้วกันนะ ครั้งนี้ก็เป็นเหรียญหลวงปู่สูนย์จันทวันโนวัดป่าอิสระธรรมจังหวัดสกลนครนะครับบางทีผมพูดไปเนี่ยนะมีคลิปก่อนหน้านี้นะพูดผิดจังหวัดไปอ่ะก็เลยตัดออกบ้างนะ บางทีไปสับสนกับหลวงปู่เจ วัด ป่าวิเวกธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ <laughs> ก็เลยพูดจังหวัดผิดนะความเคยชินนะ ความเคยชินก็เลยพูดจังหวัดผิดไปนะอันนี้หลวงปู่ศูนย์จันทวันโนวัดป่าอิสระธรรมจังหวัดสกลนครนะ ตำบลวาใหญ่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครเนี่ยย้ำอีกนิดนึงแล้วกันนะ อันนี้เป็นเหรียญ นี่ เหรียญสยบสองพยัคฆ์รุ่น3มหาอำนาจมหาบารมีหลวงตาศูนย์จันทวันโนวัดป่าอิสระธรรมจังหวัดสกลนคร 2563เนี่ยลิ้นพันเลยนะ ก็ขอขอบคุณพี่พรชัยหรือชัยพรเนี่ยนะที่เป็นผู้สร้างเหรียญรุ่นนี้นะพรชัยมั้ง นะ พี่พรชัย นะ ที่แบ่งปันมาให้ได้แอบส่องนะรุ่นนี้นะในราคาที่ เบากว่าท้องตลาดนิดนึงหน่อยนึงนะ จริงๆแล้วราคาก็ แรงอยู่เหมือนกันนะ พี่เขา แบ่งมาให้ นะ เป็นเหรียญ รุ่น3แล้วสำหรับสยบสองพยัคฆ์นะ เรื่องประวัติความเป็นมาเนี่ยเดี๋ยวจะต้องหาผู้ที่ใกล้ชิดหลวงปู่เป็นอย่างมากนะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประวัติดีกว่านะแล้วก็การ สร้างเหรียญอะไรต่างๆนานานะนี่ ด้านหลังนี่ดูเผินๆนี่เหมือนรอยจานเลยนะเนี่ยนะ หรืออาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าเนี่ย มีหมายเลขมีโค้ดนะเนื้อทองแดงเนี่ยทองแดง ผมก็ลืมไปนะลืมดูจำนวนการจัดสร้างแต่ว่าก็เยอะอยู่สำหรับ เนื้อทองแดงนี้นะ ปลุกเสกไปกันวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 นะ ที่วัดนะ วัด ใกล้ๆไหน วัดป่าอิสระธรรมนะ ประมาณนี้ นะ นี่ สยบสองพยัคฆ์นะ สยบสองพยัคฆ์หนึ่งเนี่ย เรียกว่าราคาเล่นหากันก็สูงนะ สูงมากสยบสองพยัคฆ์สองก็สอหนึ่งนะสอหนึ่งนะที่เขาตอกมีคำว่าสอหนึ่งนะ ถ้าใครเป็นลูกศิษย์สายนี้ก็จะทราบกันดีนะ อันนี้ก็คือส3นะส3สยบสองพยัคฆ์เนี่ยส3มีโค้ดเนี่ยโค้ดส3เนี่ยนะ ก็เป็นลวดลายที่สวยงามนะลาย โอเคนะ นี่ หลวงปู่ศูนย์ปลุกเสกเดี่ยวเลยนะวันนั้นวันที่26กุมภาพันธ์เนี่ยปลุกเสกกัน2รุ่นนะรุ่น อธิษฐานบารมีหรืออะไรเนี่ย รุ่นหนึ่งแล้วก็รุ่นเนี้ยนะวันที่26นะหลวงปู่ปลุกเสกเดี่ยวเลยเพราะท่านมั่นใจใน พลังจิตของท่านนะอธิษฐานจิตนะอธิษฐานจิตขออภัยนะ เป็นงานอธิษฐานจิตนะแล้วก็ ปลุกเสกกัน2รุ่นนะนี่หมายเลขก็ ยันนี้ก็จะเห็นบ่อยนะในเหรียญของหลวงปู่ศูนย์นะพรรษา63เนี่ยนะรุ่นสยบสองพยัคฆ์3นะสยบสองพยัคฆ์นะวัดป่าอิสระธรรมอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครเนี่ยจะเป็นผิวรุ้งๆอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะนี่ สยบสองพยัคฆ์ ส3นะ มีตอกดุ้งออกมาด้วยนะ จำนวนการสร้าง 14,999 องค์นะสำหรับทองแดง ผิวรุ้งอย่างเงี้ยนะทองแดงผิวรุ้ง สยบสองพยัคฆ์นี่เรียกว่าเป็นเหรียญ ดังของท่านนะ เหรียญดังของหลวงปู่ศูนย์เลยนะ เพราะมีประสบการณ์นะสยบสองพยัคฆ์หนึ่งนี่เห็นว่านะ พี่รองแจ้งเล่าให้ฟังว่านะอันนี้เล่าสู่กันฟังแล้วกันนะ ลูกศิษย์ลูกหาที่ห้อยเนี่ยแล้วก็เกิดมาอุบัติเหตุขึ้นนะ รถตู้ตกไปใน ที่ใดที่หนึ่งเหวหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ทำให้รอด ก็ ศรัทธาหลวงปู่ศูนย์กันเป็นอย่างมากนะเดี๋ยวไว้วันหลังเนี่ย เชิญพี่ร่องแจ้งมาบันทึก คลิปเผยแพร่ประวัติหลวงปู่ศูนย์นะความศรัทธาที่ ลูกศิษย์ลูกหามีต่อหลวงปู่นี่เป็นอย่างไรนะเรื่องราววัตถุมงคลต่างๆที่เคยประสบกันมา ก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะ ดูฝ่ามือหลวงปู่ นี่ขัดสมาธิโอ้ ยุบยุบอย่างนี้มีทุกองค์หรือเปล่านะเดี๋ยวดูก่อนนะ อ๋อไม่ทุกองค์นะ นี่ เสือนะ เสืออ้าปากนะเหรียญตะแคงอยู่นะนี่ หัวเสือ ลายขนเสือ นี่อุ้งเท้าเสืออุ้งตีนเสือ นี่หลวงปู่ศูนย์ต้องเรียกว่าอุ้งตีนเสือสอสาม จันทวันโนนี่ ประมาณนี้ตัวหนังสือเขานะ อันนี้เสืออีกตัวหนึ่งนะอันนี้เสือสำรวมหน่อยเอามือ เอาเท้าหน้า มาไขว้กันมาประสานกันหน่อยหนึ่ง ขนเสืออันนี้สังคติท่านนะสังคติปลายสังคติ ปลายสังคติหลวงปู่อันนี้ มือขวาทับมือซ้ายอยู่นะไอ้รอยบุ๋มๆนี้ไม่ได้เป็นทุกเหรียญนะอาจจะเป็นเหรียญยอดนิยมก็ได้ เดี๋ยวต้องดู 14,999 เหรียญในการจัดสร้างนะ แถวนี้ก็มี ขนเขินให้จดจำด้วยนะแถวนี้ เดี๋ยวต้องดู ว่าเหรียญอื่นนี้จะมีไหม หน้ายิ้มนะหลวงปู่หน้ายิ้มเลย
ลวดลายต่างๆนานาบน ด้านยอดเหรียญนะ นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะ ดูเส้น แถวๆใกล้ๆกับ สังคติท่านนะมีอยู่อันหนึ่งนะดูเหรียญอื่นด้วย เหรียญอื่นจะมีไหม มีนะนี่ จะมีเส้นขนนี่วิ่ง นะ เส้นขนนี่วิ่งขึ้นไปกันตึ๊บๆนี่สองสามขยัก นะอีกเหรียญหนึ่งแล้วกันนะ นี่ นะ ก็จะมีเส้นเนี่ยอันนี้วิ่งเนี่ย อันนี้จะเห็นนี่ นะ มุมนี้ก็จะเห็น เอาอีกเหรียญมาเทียบดูดิ ก็มีเหมือนกันนะ ก็จะมีเส้นขนนะเส้นขนวิ่งไป ชัดเจนนะชัดเจน นี่ นะ เรียกว่าหลวงปู่นี่ เรียกว่าวาจาสิทธิ์ด้วยนะเป็นหลวงปู่ ที่มีวาจาสิทธิ์ด้วยลูกศิษย์ลูกหารู้ดี เสือยิ้มอ่ะเสือยิ้มว่าไงครับอะไรเงี้ย นี่เห็นไหม เสือแบบว่าเสือล่าเริงเนี่ยนะ เสือล่าเริงเลยนะเห็นไหมเห็นหน้าเสือไหม นี่ กำลังดูว่าจะมีอะไรให้เป็นที่สังเกตอีกนะ ก็ ไม่เจอนะก็มีจุดนั้นแหละที่เป็นที่สังเกตได้ ดูด้านหลังกันหน่อยแล้วกันนะ หาเหรียญไม่เจอ วัดป่าอิสระธรรม โอ้ย ผ่าดงต้นไม้ไปก่อน ไม่มีอะไรมากนะไม่มีอะไรมาก ยอดปลายเขาจะปิ้นหน่อยนะปิ้นทุกเหรียญนะ ปิ้นลงมาทุกเหรียญนะไปปลายแหลมอ่ะนะนี่ ปิ้นทุกเหรียญ ปั๊บเนี่ยตัดออกมาแล้วปิ้นเนี่ย เพราะว่ามันเป็นส่วนมุมแหลม ยอดสุดนะมุมแหลมยอดสุดก็จะเป็นปิ้น ปึ๊กมาอย่างเงี้ยนะนี่ แถวนี้ก็เป็นที่จดจำกันได้นะ นี่ ก็จะไม่เรียบนะไม่เรียบตึง ก็จะมี คลุขระคลุขระ นะ คลุขระเป็นธรรมดานะเหรียญอื่นนะ นี่ ก็เป็นอย่างนี้นี่ขรุขระประมาณนี้นะ เป็นทุกเหรียญขรุขระนะขรุขระนี่ เป็นเอกลักษณ์นะเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญ นี่ปลายอีกเหรียญหนึ่ง อีกเหรียญหนึ่ง เห็นไหมขรุขระนะ ตามเหรียญต่างๆนะ ก็ประมาณนี้แหละนะหมายเลขก็ ชัดๆลึกๆนะ935นะ935นะโอ้4 4935นะ ลึกๆลึกๆนะ ก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วนะ สนใจก็สแกน QR code แอดไลน์แล้วกันนะเหรียญหลวงปู่สูนย์จันทวันโน ก็ยังมีมาอีกหลายรุ่นนะของหลวงปู่เนี่ย มาอีกหลายรุ่นเลย นี่เสือยิ้มอ่ะน่ารักไหมน่ารัก เห็นไหม อ้วนเลยนะตอนนี้เสืออ้วนเลย เสืออ้วนมากเลยเนี่ยส3นี่เห็นไหม แถวสังคติก็จะเป็นริ้ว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 วิ่งไปเนี่ยเห็นไหม อย่างเงี้ย มีเม็ดในตาด้วย ที่สำคัญก็ต้องมีเส้นเส้นวิ่งไป เยอะอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่แค่2จุดนะ เยอะอยู่เหมือนกันนี่ ใครมีแล้วก็ส่องกันเล่นๆเพลินๆแล้วกันนะ โอ้อะ นี่ สยบสองพยัคฆ์ เหรียญสวย เหรียญสวยนะ สอสาม สวยๆอย่างนี้นะโอ้ยอดเยี่ยมมากโอเคลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ